ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเจอกันคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคัดสูตรหวยเด็ด Channel นะครับ การค้นหาตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางประกอบการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมในคลิปแรกนี้เนาะแอดจะเอาอะไรมาลงให้ดูอ่า แล้วก็ฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel อ่าแอดคงไม่ได้ย้อนให้ดูเยอะเนาะนะย้อนเฉพาะที่จะเอาได้เกี่ยวกับนะในคลิปนี้นะครับผมที่จะเอาไปวาง อันนี้เป็นเด่นสิบหน่วยบนล่างต้องมีติดเนาะเพื่อจะเอาไปเปรียบเทียบ งวดที่ผ่านมาก็ยังเดินต่ออยู่เนาะเนี่ย งวดที่เก้าสิบสองได้ไหมได้หรือไม่ได้เนาะ บนออก ออกอะไรออกห้า หก สาม ล่าง สาม สอง สาม สอง สาม สอง สามเข้าไปในหลักสิบนี้เนาะแล้วก็สองเข้าไปในหลักหน่วยล่างเนาะเข้าตรงนี้ถูกต้องเนาะ แล้วก็สามตัวนี้ <coughs> ไปอยู่ในหลักหน่วยบนด้วยนี่เนาะ พอเข้าเป็นงวดที่เก้าสิบสองนะครับผมนะ ยังไม่สะดุดนะครับผม อันนี้ยังเข้าต่อเนื่องเอาไว้เปรียบเทียบเนาะ เอาไว้เปรียบเทียบที่แอดบอก แล้วทีนี้ แวบๆเดียวเนาะดูดูแวบเดียวแวบเดียว อ่า อันนี้ที่แอดมาทำคลิปนั้นเนาะ สองตัวเออสามตัวบน <coughs> มันเข้าโต๊ดอีกแล้วนะครับเนาะนี่นี่นี่เข้าโต๊ดอีกแล้ว หลักร้อยที่แอดบอกให้เด่นไปห้าเก้า นะก็มาที่ห้าเนาะ แล้วทีนี้ตัวรองรองเด่นของมันมันก็เด่นทั้งหมดแหละแต่นี้แอดเปรียบเทียบในถ้าเกิดออกซ้ำ เนาะมันก็เลยมีห้ากับเก้าแต่ทีนี้สามมันอยู่นี่ มันก็เลยมาอยู่ตรงที่หลักร้อยพอดีแล้วเลขเด่นที่ได้มันมีหกห้าเนาะ มันได้จับคู่กันอยู่ในชุดรองนะไม่ใช่ว่านั้นก็สีเขียนใต้ให้อยู่เนาะก็คือว่าเด่นเก้าหกห้าเนาะแล้วก็เก้าเจ็ดสี่รองนี่เนาะหนึ่งหกหนึ่ง สามหกห้า สามหกหนึ่งและสามเจ็ดสี่ มันเข้าไปเนาะ เข้าไปที่สาม หกห้าโต๊ดนี่เนาะมันออกห้าหกสาม สองงวดแล้วเนาะสองงวดแล้วเข้าตัวโต๊ดงวดที่ผ่านมาก็แปดเก้าเอออะไรนะ แปดสี่เก้า <coughs> มันก็ออกแปดเก้าสี่นะงวดนี้จะเป็นยังไง อันนี้แอดจะเอามามาเปรียบเทียบใน ในคลิปนี้นะครับผมก็คือ สูตรมันก็มีทั้งเข้าและก็หลุดเนาะแต่ทีนี้เลขปักหลักเอาไว้ก่อนนะแอดจะมานำเสนอ ชุดนี้ก่อนนะครับผมก็คือเป็นชุด สองตัวบนล่างต้องมีติด นั่นคือเอาไว้เปรียบเทียบตรงนี้มันเป็นสองตัวบนล่างไปกลับนะเอาไว้เปรียบเทียบตรงนี้ก็หมายความว่าในคลิปก่อนหน้านี้ที่แอดบอกว่า แอดเคยทำได้มันเป็นสูตรชุดนู้นเนาะ ที่เป็น อ่า อะไรอะไรอะที่มันเป็นนี่นี่ก่อนหน้านี้ที่มันเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ย แปดเออเก้าศูนย์หนึ่งสองสามแล้วมันไม่มันไม่คล้องจองกันเออมันมันไม่สัมพันธ์กันกับสี่ห้าหกเจ็ดแปด มันอย่างกันหนึ่งได้ห้าตัวหนึ่งก็ห้าตัว เนี่ยมันมาแน่นอนที่แอดบอกในคลิปนู้นเนาะที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> มีไหม อ่านี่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  นี่เนาะนี่นี่นี่ นี่ ถ้าเกิดว่ามันชนกันมันจะเป็นลักษณะนี้แล้วมีอีกคลิปหนึ่ง <coughs> ที่บอกว่าสามารถจับคู่กันได้เนาะอะไรประมาณเนี้ยที่มันได้แต่มันก็มาทั้งบนทั้งล่างในคลิปนั้นนะเนาะ แล้วทีนี้ แอดก็เลยจะเอา เอานั้นเอาเอานั้นเอาไว้ก่อน นี่มาดูตรงนี้ก่อนสองตัวบนล่าง ที่แอดบอกว่ามันเดินมายาว กลางๆไม่ยาวมากแต่ทีนี้มันก็หลายคู่ชุด ที่จะเอามาชนกันแล้วชนกันอีกมันก็ไม่รู้จะมาไหมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วทีนี้ในในงวดที่ผ่านมามันก็มีทั้งเข้าแล้วก็หลุดมันบางๆเนาะ มันไม่แน่นเหมือน สองสามงวดที่ผ่านมามันแน่นนะรู้สึกว่าจะแน่นอยู่นะครับผมหลักสิบหลักหน่วยอะไรก็โอเค แล้วทีนี้ <coughs> ก็เลยเอามาในงวดนี้นะก็เลยจะเอามาให้ดูในงวดนี้นำเสนอให้แบบ ให้ดูในงวดนี้ที่ผ่านๆมาเคยเอาแต่ไปชน นะ งวดนี้จะเอามาแบบให้ดูวิธีด้วยนะครับผม อาจจะยาวกว่านี้นะ แต่ทีนี้แอดย้อนไปต่อนู้นยัดย้อนไปแค่งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สามสิบเอ็ด นะก็ยังเดินต่อเนื่องเป็นบนล่างนะไปกลับด้วย นี่แหละเหตุผลที่แอดบอกยังไม่อยากจะลงเท่าไหร่เพราะว่านานๆทีลงที เพราะมันเป็นบนล่างมีหนำซ้ำมันเป็นไปกลับด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หาตัวตัดนั่นแหละเนาะเพื่อเอาไปชนกันกับ ชุดนั้นชุดนี้นะ สูตรที่หนึ่งนะครับผมใช้หลักพันและ หลักร้อยบนบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกสิบหน่วยล่างอีกทีหนึ่งแล้วก็มาลบหนึ่งคงที่ได้เท่าไหร่มาวางแล้วก็ตามสเต็ปไล่มาเป็นเป็นเป็นนับเรียงกันห้าตัว สูตรที่สองนะ ใช้หลักแสนมาตั้งเลยมาวางเลยเห็นเป็นจุดไหมจุดเนี่ยหลักแสนคือหนึ่งเนี่ยเอามาวางเลยแล้วค่อยมาตามสเต็ปเขาก็คือมีบวกสองตรงนี้แล้วก็มาแหว่งบวกสองตรงนี้ อ่าประมาณนี้เนาะอย่าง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 งวดนี้เนาะ เก้าบวกหกได้ห้า ห้าบวกสามเนาะเก้าบวกสี่ได้สาม ห้าบวกสามได้แปดแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดเนี่ยนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง นี่นะได้ห้าตัวเด่นนะเป็นไปกลับเหมือนกันเป็นชุดเด่นนั่นแหละ แล้วทีนี้แสน มาวางเลยก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามแล้วสี่ สี่บวกสองได้หก หกลบเจ็ด งวดต่อมาผลรางวัลออกที่ <coughs> สองตัวบนเนาะก็คือหกสีส้มๆเนาะลืมบอกไปสีส้มๆก็คือ บนเนาะสีเขียวๆเนี่ยที่แอดไฮไลท์ไว้สีเขียวๆอ่อนๆเหลืองๆอ่อนๆเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยมันสีเขียวนะแต่พอเข้า <laughs> พอเข้าจอเราเป็นไอกลายเป็นสีเหลือง ออกสามเจ็ดเนาะล่างเนาะเนี่ยมันก็บนไม่มามันมีแต่หกตัวเดียวฝั่งนี้ ถ้าใช้เป็นเลขเด่นมันคือมันมาทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละที่แอดบอก แล้วทีนี้มันก็มาที่สามเจ็ดเนี่ยเจ็ดสาม สามเจ็ดในงวดนั้นงวดต่อมา <coughs> เนี่ยบวกกันเนี่ยได้สี่เนาะแปดบวกหกได้สี่ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ สี่ลบหนึ่งละสามเนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าแล้วก็เอาหกมาวางหกบวกสองได้แปด แปดแล้วเก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งแล้วสอง งวดต่อมาออกหกห้าบน ล่างออกห้าเก้านี่มาทั้งหกห้าแล้วก็ห้าเก้า <coughs> นี่นะ ก็เป็นบนล่างบนล่างฝนตกนะครับเนาะ รถตกมันเอาตกเอาสารพิษมายังไงก็ไม่รู้ทั้งไอทั้งแสบคอสองสามวันแล้ว เนี่ยงวดนี้ออกบนล่างมามาทั้งบนทั้งล่าง นั่นแหละก็ประมาณนี้เนาะนี่ทำให้ดูคร่าวๆนี่มาศูนย์ศูนย์นี่ก็มานะเนี่ยมาล่าง อ่าแต่ถ้าเป็นเลขเด่นอ่า เป็นเลขเด่นมันก็มีแค่สองฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้ไม่มีอะไรนอกเหนือจากศูนย์ที่มันจับคู่กันตรงนี้เป็นศูนย์ศูนย์ <coughs> แล้วก็ยังเดินต่อเนื่องมานะครับผมมาบนล่างมั่งอันนี้มาบนมาบนล่างมาทั้งบนทั้งล่างมาบนมาบนล่างมาบน เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอันนี้มันเป็นไปกลับมาเลยเนาะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอันนี้ก็มาบนอันนี้ก็มาล่างมาล่างงวดล่าสุด แปดหกแปดได้หก <coughs> นะแปดหกแปดได้หกหกบวก เก้าได้ห้าห้าลบหนึ่งเหลือสี่นะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยสูตรที่หนึ่งเนาะสูตรที่สองเอาแสนมาวางเนี่ยแสนก็คือแปด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามลบสี่ วันนี้มาที่หกสาม นะนี่หกสาม <coughs> มีสามบนสามล่าง หกสามนะ วันนี้นะครับผม พันก็คือ เจ็ดนะพันก็คือเจ็ดนะพันก็คือเจ็ด ร้อยบนก็คือห้า สิบหน่วยล่างสิบคือสามหน่วยก็คือสองบวกกัน ได้สองอันนี้ได้ห้า สองบวกห้าได้เจ็ด นะเจ็ด ลบหนึ่ง เหลือหก หกไล่ไปเลย หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ห้าตัว อ่าสูตรที่สองเอาเจ็ดมาวางนี่สีชมพูนี่นะเอามาวางเลย เจ็ดบวกสองได้เก้า บวกสองนะบวกสองเผื่อบางท่านบางที <coughs> ไม่ใช่บางทีบางท่านเต <coughs> อยากจะนำไปใช้เนาะ เพราะว่ามันก็เผื่อเอาไปตัดเนาะเอาไปเป็นเปรียบเทียบอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันก็ยังไม่หลุดเนาะมันก็ยาวอยู่พอสมควรยาวกลางๆเนาะ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าแล้วศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองแล้วสามนี่ห้าตัวเหมือนกันเนาะสูตรที่หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์สูตรที่สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สาม จับคู่กันเนี่ยมันก็จะได้ห้า ห้า ยี่สิบห้าคู่ชุดเนาะ <coughs> มันก็เจ็บคอ ยี่สิบห้าคู่ชุด มาจับคู่ไว้ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนะนี่ เป็นสองตัวบนล่างไปกลับเมื่อประจำวันที่หนึ่งใช่วันที่หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ค่อยแก้ใหม่เนาะ อ่าอันนี้เอาตามที่เขาเคยออกก่อนวันที่หนึ่งเดือนสี่ หกแปด สูตรที่หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์สูตรที่สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สาม จับคู่กันได้สี่ สี่ ห้าสิไม่ใช่สี่ ห้า ห้า ยี่สิบห้าคู่ชุดนี่เขียนไว้แล้ว <coughs> หก เจ็ด หก เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สาม เจ็ด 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 เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด เจ็ด แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม เก้า เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 สอง และ ศูนย์ สาม ห้า ห้า ยี่สิบห้า คู่ชุด เนาะ ยังไม่สะดุดแต่งวดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ นี่แหละที่แอดบอกว่าแอดก็อยากจะเอามาให้ดูนั่นแหละแต่ว่ามันก็ หลายงวดเออไม่ใช่ไหมมันหลายสูตรหลายอะไรอย่างนี้เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นไปกลับด้วยถ้าเกิดไม่ ไม่ โอกาสจริงๆเนาะก็จะไม่ไม่ได้ลงให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะ มันจะเลอะเทอะอ่ะเอาง่ายๆมันเยอะเกินไปใช่ไหมสูตรนั้นบ้างสูตรนี้บ้างอะไรก็เอาแบบที่พอดีพอดีเข้าใจง่ายๆเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดอะไรประมาณนี้เป็นสโลแกนของแอดอยู่แล้วเนาะ ทำเลขไม่ใช่ว่าหลังจะเอาแต่ คนดูเยอะๆไม่ใช่นะแอดหวังอย่างเดียวคนที่ดูที่ ดูเก่าๆจะจะรู้เนาะ หวังให้เลขมันเข้านะก่อนอันดับแรกเรื่องอื่นมาทีหลังนะครับผมเนาะเพราะว่าเราทำแบบว่ายังไงถึงงานเราเยอะอันนี้เราอันนี้เราก็รักงานนู้นแต่เราก็ยังไม่ทิ้งงานนี้อะไรประมาณนี้งานอดิเรกก็มาทำ <laughs> ถ้าเราจะบวกเล่นๆไว้อะไรประมาณนั้นมันก็ใช่อยู่แต่ที่นี่ก็เอาไปแบ่งปันเผื่อบางครั้งบางทีบางท่าน อาจจะชอบคล้ายๆกับเราอะไรประมาณนี้เนาะนี่นะครับผมเนาะ ก็กลางๆนะเพื่อ เอาไปเปรียบเทียบนะครับผมตามนี้ แล้วทีนี้ที่แอดบอกว่าอ่า สิบหน่วยบนล่างต้องมีติดที่แอดบอกว่าเนาะจะมาเปรียบเทียบ <coughs> ก็คือ นี่เนาะ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่เก้าสิบสอง แล้วงวดนี้นะครับผมเนาะ เลข มันออกนะ ค่อยๆดูช้าๆเนาะ แต่แอดจะไม่ได้ ไม่บอกสูตรนะอันนี้นะเพราะว่า มันเคยมีอยู่สูตรง่ายๆแต่ว่าเคยมีหลายครั้งเนาะบางท่านก็คงเข้าใจเนาะ อ่า เอาไปทำแล้วก็ว่าเป็นของตัวเองเลยประมาณเนี้ยมันไม่ได้มีใครหวงหรอกแต่ แต่มันเคยช้ำใจมาแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็คือเก็บไว้ก่อน เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสูตรอื่นแอดก็แจกไปเลยไม่เป็นไร <coughs> เอาได้ละไม่ใช่ดิ เก้าสิบสองนี่งวดที่เก้าสิบสามจะเป็นได้หรือไม่ก็คือ ผลรางวัลออกที่ ห้าหก สามนะ ล่างออกสามสอง บวกกันแล้วทุกอย่างลงตัวได้ที่ศูนย์ นะ ศูนย์ หนึ่งสอง สามสี่ งวดที่ผ่านมาได้หนึ่งสองสามสี่ห้า งวดนี้ ได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะเลขเด่นบนล่างต้องมีติดนะ ถ้างวดนี้เข้าต่อก็เป็นงวดที่เก้าสิบสามนะงวดที่ผ่านมาเป็นเก้าสิบสองได้หรือไม่ก็ได้นะผลปรากฏว่าได้เนาะมาทั้งบนทั้งล่าง นะวันนี้ ที่ศูนย์หนึ่งสองสามถ้าเราจะมาเปรียบเทียบตรงนี้ <coughs> ความหมายที่แอดให้ดูตั้งแต่เริ่มแรก ถ้ามันติดศูนย์ติดหนึ่งติดสองติดสาม ติดศูนย์ก็คือใช้แถวนี้ไปเลย นี่คร่าวๆก่อนนะอันนี้เป็นโครงสร้างกันแล้วกันเนาะ สมมุติว่าสมมุติว่าเขาเดินอีกเนาะจะมาบนหรือจะมาล่าง หรือถ้าจะมาหรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดว่ามาเราเอาเปรียบเทียบก่อน เพราะไหนๆมันเป็นชุดไปกลับอยู่แล้วแล้วก็เป็นนั่นเป็นคือเด่นยังไม่สะดุดอยู่แล้ว มันก็ถ้าเกิดว่ามัน balance กันต่างสูตรต่างเดิน ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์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  สอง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  สาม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  นะ ศูนย์สองสาม <coughs> ศูนย์สองสาม ไม่มีหนึ่งแล้วก็สี่ นะตามนี้ นี่ก็คือหกศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์สามที่เป็นศูนย์เนาะ ที่เป็นสองก็หกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสอง ศูนย์สอง ที่เป็นสามก็หกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามและศูนย์สามเป็นไปกลับ อันนี้เปรียบเทียบไว้ให้ดูส่วนตรงนี้ ถ้าเกิดเขาไม่มีในนี้สมมุติว่าสูตรเดินจริงๆ เขาไม่มีในนี้เนี่ยก็คือเท่าไหร่กี่แปดคู่ชุดอาจจะไปล่างก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมเนาะหรือว่าอันที่อยู่ในนี้อาจจะไปอยู่ล่างไหม อะไรประมาณนี้เนาะ เลขที่ได้นะครับเนาะให้เราถือซะว่าเราจะไปปักหลักมันมากเกินไป ให้เราถือซะว่าเลขที่เราได้นั้นเป็นเลขเด่น เนาะ <coughs> เลขเด่น ให้เป็นเลขเด่นแล้วก็เปรียบเทียบดูเนาะครับเนาะ มันจะได้ไม่ต้องแบบว่า บางครั้งบางทีมันก็ใช่อยู่แอดก็เหมือนกันนั่นแหละเป็นคนที่เวลาซื้ออะไรซื้อหวยเนี่ย ตรงก็ตรงไปเลยไม่กลับเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างว่าแหละ บางครั้งบางทีถ้ากลับไว้มันก็อาจจะมีโชค <laughs> กลับน้อยก็ได้น้อยกลับเยอะก็ได้เยอะเนาะเอาตามนี้ก่อนเนาะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมสะสม อ่าสะสมตัวเลขไว้ก่อน <laughs> แต่ทีนี้แอดก็จะหาตัดให้เนาะ แต่ทีนี้มันยังไม่สะดุดงวดที่ผ่านมาก็ยังไม่สะดุดเป็นงวดที่สามสิบเอ็ด สามสิบสอง วันนี้จะเป็นอย่างไรแล้วค่อยเอาแต้มเนาะ อ่าเดี๋ยวตัดล่างก่อนก็แล้วกัน อันนี้ไปเป็นสองตัวบนล่างต้องมีติดเนาะ แล้วทีนี้เลขเด่นบนล่างอ่ะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ในนี้มันก็เลยติดอยู่ที่ศูนย์ สอง สามเนาะหนึ่งกับสี่ไม่มี แล้วทีนี้ในงวดที่ผ่านมา สูตรดับแต้มล่างก็ยังเดินต่อเนื่องนะงวดที่ก่อนนู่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 นก็ยังเดินแล้วงวดที่ผ่านมาก็ยังเดินนะเป็นสูตรดับแต้มล่างงวดวันที่สิบหกเดือนสามนี่นะ ดับศูนย์ดับสี่ดับเจ็ดดับสองดับสามดับเก้าดับเจ็ดดับศูนย์ดับสาม แต้มเหลือจากดับล่างเนี่ยเหลือเหลือเหลือจากดับแต้มล่างก็มีหนึ่ง ห้า หก แปด นี่เนาะแล้วก็ออกที่สาม สอง ออกที่สาม สองเนาะ นี่ มันก็คือแต้มห้าก็ถูกต้องเนาะ เดี๋ยวทีนี้แต้มเดี๋ยวค่อยเอาแต้มบนแต้มล่างแล้วก็เลขเด่นอะไรบ้าง มาชนกันตรงเนี้ย นะแล้วเอาที่จุดไว้นี่นะ ถ้ามันติดศูนย์ติดสองติดสามเนี่ยถ้ามันมาจริงแล้วถ้าเกิดแต้มมันเข้าจริงเนี่ย ที่ติดศูนย์ติดสองติดสามนี่ มันก็จะลดลงได้อีกจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดคู่ชุด มันก็จะลดลงได้อีกเนาะที่มันชนแต้มก็ลงประมาณเหลือ ไม่เยอะหรอกคิดว่าคงเหลือประมาณหก เจ็ดคู่หรือว่าสี่คู่ห้าคู่เหมือนกับที่เคยทำทำมานะครับผมเนาะ ตรงหรือไม่ตรงยังไงกับผลรางวัลก็ต้อง อ่า ยังไงล่ะ <coughs> แล้วแต่ความชอบเนาะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ สูตรแบ่งปันด้วยใจนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม สวัสดีครับ